ผมตุล ไวฑูรเกียรตินะครับ หลายๆคนรู้จักผมในนามตุล apartmentkhunpa ครับผม บทกวีนี้ชื่อว่านั่งนั่งนอนนอนนะครับ นั่งนั่งนอนนอนเพื่อหลับทับเงาตนเอง พยายามให้แสงอาทิตย์กระทบผิว ลากสังขารไปวิ่งวนรอบบ้านให้เหงื่อออก แล้วกลับมาดื่มฉลองให้กับความโดดเดี่ยวชั่วครั้งคราว เรื่องเล่ามีอยู่รอบกาย และความกลัวก็ได้กัดกินมิตรสหาย ผู้นั่งรอความปกติ ที่แขวนไว้บนเส้นลวดแห่งอนิจจัง อะไรที่เล็กจนมองไม่เห็น ทำให้ความเคยชินกลายเป็นตำนาน อีกหน่อยเราคงต้องเล่านิทานให้ลูกหลานฟัง ว่ากาลครั้งหนึ่ง ผู้คนสามารถกอดกันเป็นหมู่คณะ พวกเราเคยมีงานเต้นรำมหรสพ ถมถุยรอยยิ้มใส่หน้ากันและกันอย่างไม่เบื่อหน่าย ก็อยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ Silence is Violence นะครับ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่ริเริ่มมาช่วงโควิดนี่แหละครับผม ก็จากการที่เราอยู่ล็อกดาวน์แล้วก็เราทำงานศิลปะหลาย ๆ อย่างไม่ได้ด้วยการที่เราไม่ได้ไปเจอกับผู้คนใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าผมมีบทกวีอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วบทกวีเนี่ยเราจะต้องเสพมันด้วยการอ่าน แต่ตอนนี้ผมมีความคิดว่าเมื่อโลกเราเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ การเสพงานศิลปะมันง่ายขึ้นมาก มันมีระบบอย่างสตรีมมิ่งหรือทางอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนจะเสพได้ ผมก็เลยอยากจะลองทำลายกำแพงของบทกวีดูว่าเราจะนำบทกวีที่มันอยู่ในหน้ากระดาษเนี่ยเอาออกมาเป็นสื่อทางเสียง และให้ผู้คนเสพมันได้ไหม แล้วเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ชื่อ Silence is Violence ก็เลยรวบรวมบทกวีที่ผมชอบที่ผมได้เขียนไว้ในอดีตนะฮะ แล้วก็ในช่วงที่ถูกล็อกดาวน์โควิดด้วยมาจำนวนหนึ่ง 16 บท ตอนแรกมีมากกว่านั้น แล้วก็นำมา edit มาตัดทอนอันไหนที่เราชอบน้อยหน่อยก็เอาไว้ออกไว้ก่อน บางบทนั้นเราคิดว่าเราอยากจะเล่าเพียวๆ โดยการให้บทกวีเล่าเรื่องเปล่าๆเลย บางบทผมก็คิดไปถึงเพื่อนที่อยู่วงการเดียวกัน ก็มีเพื่อนที่อยู่ในวงการดนตรีอิเล็กทรอนิกส์บางส่วนที่ยื่นมือมาช่วยโดยการทำเสียง Sound Design Ambient ประกอบ ในบทกวีนี้ด้วย แล้วก็มีบางบทที่นำมาจากการแสดงสดคอนเสิร์ตจากศิลปินที่ผมเคยร่วมงานด้วยอย่างวง Sweet and Roll ครับ ที่มาที่ไปของการคัดเลือกตัวบทต่างๆนะครับที่มาลงใน Silence is Violence นี้ก็จริงๆ ผมได้ชื่ออัลบั้มมาก่อนที่มองไว้ในช่วงที่เราถูกล็อกดาวน์นะครับต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงที่มีความอึดอัดทางสังคมอยู่สูง มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในโลกใบนี้มี สิ่งที่เราต้องเผชิญเนื่องจากโรคระบาดก็มี สิ่งที่เราต้องเผชิญเนื่องจากความกดดันทางการเมืองและสังคมก็มีสิ่งที่เราต้องเผชิญจากความกดดันทางเศรษฐกิจเรื่องราวส่วนตัวก็มีดังนั้น การทำ Silence Violence เนี่ยมันก็เป็นการเหมือนการบำบัด เมื่อผมได้เจอความอึดอัดที่ผมต้องเผชิญนะครับ ตัวบทกวีที่ผมเลือกเนี่ยผมพยายามจะทำให้โทนรวมของอัลบั้มเนี่ยไม่ไปทางใดทางหนึ่งเกินไปดังนั้นมันจะมีทุกอรรถรสมันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเมืองมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักเรื่องราวที่เกี่ยวกับความอีโรติกไซไฟ หลายๆหลายๆรสชาติซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมลองเอา บทกวีต่างๆครับมาลองใส่อัดเสียงผมเปล่าๆก่อน ใส่เป็น iTunes Playlist นะครับแล้วก็ลองนั่งฟังว่าโอเคเราจะเริ่มจากบทไหนไปบทไหนแล้วเราจะทำยังไงที่ไม่ให้ดู เครียดเกินไปสำหรับคนฟังเพราะว่าคนฟังหลายๆคนเนี่ยไม่เคยฟังบทกวี spoken word ในรูปแบบนี้มาก่อนดังนั้นถ้าผมจะทำแบบในแบบเสียงของผมเพียวๆเลยเนี่ยมันอาจจะใหม่เกินไปไหมสำหรับผู้ฟังนะครับผมก็เลยมีการแทรกดนตรี ambient ประกอบโดยการที่เราก็ต้องมารักษาระยะห่างไว้ว่า track ที่มีดนตรี สลับกับ track บทกวีเพียวๆสลับกับ track เสียงธรรมชาติแล้วก็กลับมาดนตรีใหม่จนจบเพื่อทำให้ 16 บทเนี่ยฟังได้แล้วต่อเนื่องเหมือนกันเราฟังอัลบั้มดนตรีครับเราจะเอาเพลงเร็วๆ ไปรวมกันตลอดก็ไม่ได้หรือเพลงช้าๆติดกันหลายๆเพลงก็ไม่ได้มันก็จะมี up and down ขึ้นและลงเพื่อตอนจบก็คือคลี่คลายครับโดยคอนเซปต์รวมของมันเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความเงียบเนี่ยแหละความเงียบบางครั้งมันเป็นความเงียบที่มันเกิดจากความเงียบจริงๆหรือว่าการบังคับให้ถูกเงียบ ตรงนี้ silence is violence ก็คือมันพูดถึงว่าบางครั้งความรุนแรงมันอยู่ในรูปแบบของความเงียบได้การที่คุณเพิกเฉยต่อสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมในสังคมมันอาจจะเป็นการส่งเสริมความรุนแรงในทางอ้อมหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายกวีคือการสื่อสารกวีต้องส่งเสียงและผมเชื่อว่าการสื่อสารมันทำให้มนุษย์เข้าใจกันการสื่อสารเนี่ยมันจะทำให้เกิดสันติภาพแม้ว่าในระหว่างที่สื่อสารมันอาจจะเกิดแรงปะทะได้เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็นอกจากที่ทำเพลงมาตลอดเวลานะครับ ก็ผมก็จะใช้เวลาว่างบางส่วนก็รวบรวมผลงานที่อยู่ในสมุดบันทึกของเราเนี่ยแหละแล้วในบางส่วนถ้าเกิดมันพอจะคิดว่ามันเหมาะสมที่จะเผยแพร่ออกไปก็นำมารวมเป็นหนังสือบทกวีโดยที่ในอดีตมาเนี่ยก็ตีพิมพ์มาแล้วหลายเล่มเหมือนกันนะฮะก็มีหลบเวลาพิมพ์ครั้งแรกที่ของอาบุ๊กไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออันนี้เป็นบทกวีรวมบทกวีเกี่ยวกับความรักพิมพ์ครั้งแรกกับ Open Book 3 คือมกรา52บทกวีว่าด้วยเรื่องการเมืองของสหรัฐอเมริกาเขียนจากตอนที่ไปเที่ยวอเมริกาในช่วงที่โอบามาจะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับก็พิมพ์ครั้งแรกกับชายขอบสิ่งที่อยู่นอกใจพิมพ์ครั้งแรกกับ Happening นะครับแล้วก็มีเพลงที่คุณไม่เคยได้ฟังกับทาง Happening แล้วก็มี 19052553 ซึ่งอันนั้นพิมพ์ตีพิมพ์เองครับเขียนในวันที่เกิดการสลายการชุมนุมที่ราชประสงค์ก็วันนั้นก็คือเลขที่ 19052553 19 พฤษภาคม 2553 แล้วก็จนมาถึงเล่มล่าสุดที่ออกตอนนี้นะครับก็ พิมพ์กับทางเม่นวรรณกรรมครับผมชื่อนิทราชั่วนิรันดร์ก็เพิ่งออกไปในงานมหกรรมหนังสือไม่นานนี้ครับ เขียนกวีกับเขียนเพลงต่างกันยังไง ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมาจาก feeling เหมือนกัน ดนตรีกับบทกวีมันคือความรู้สึกที่กระทบใจ แต่ดนตรีมันมีฟอร์มของมัน มันมีจังหวะ มันมีคีย์ มันมีเมโลดี้ มันมีเสียง บทกวีนั้นเป็นตัวอักษรกลุ่มตัวอักษรนะครับ ดังนั้นมันจะมีอิสระในตัวมันมากกว่า เพราะว่าเวลาเราเสพมันเนี่ย สมมติถ้าเราอ่านเราไม่รู้หรอกว่าตอนคนเขียนน่ะเขียนเขาเขียนเร็วหรือเขียนช้า เขียนเบาหรือเขียนหนัก ดังนั้นบทกวีที่ผมนำมาอ่านให้ฟังใน Silence is Violence เนี่ยผู้ฟังจะได้รับอรรถรสในแบบที่ผมอยากจะนำเสนอคือด้วยน้ำเสียงของผม ผมจะอ่านเร็วก็ได้ ผมจะอ่านช้าก็ได้ ผมจะอ่านเบาหรือดัง อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะได้สัมผัสจากผู้อ่านซึ่งก็คือผู้แต่ง แต่โดยรวมสิ่งที่มันต่างกันระหว่างดนตรีกับบทกวี คือบทกวีมันอิสระในตัวฟอร์มของมันกว่า ดนตรีมันมี structure บางอย่างที่ควบคุมมันอยู่ สำหรับงาน spoken word นะครับที่บันทึกเป็นอัลบั้ม แบบนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบในประเทศไทยก็อาจจะเรียกว่า Silence is Violence เป็นอัลบั้มแรกก็ได้ที่นำงาน spoken word มาร้อยเรียง และเพื่อให้คนเสพจากการฟัง คล้ายๆกับการที่เสพเพลงเนี่ยแหละครับ แล้วยิ่งพอเรามีสตรีมมิ่งอย่างเงี้ยบทกวีมันก็ไม่ต่างจากที่เราเสพเพลงแหละ เราก็สามารถจะเข้าไปฟังมันเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่ามันทำให้บทกวีย่อยง่ายขึ้น เข้าถึงผู้ฟังได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับตัวผมผมคิดว่าการที่ผมนำบทกวีมาเผยแพร่ใน media นี้นะครับมันทำให้บทกวีเสพง่ายขึ้น เพราะหนึ่งผมเชื่อว่าเราสามารถเสพมันได้ทุกที่ทุกทาง ทุกคนมีมือถืออยู่กับตัวเองใช่ไหมฮะไม่ว่าจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาก่อนนอนหรือขับรถ ก็สามารถจะเสพบทกวีได้ต่างจากเมื่อก่อนที่คุณจะต้องเดินไปที่ร้านหนังสือ ซึ่งตู้ section ของบทกวีมันก็เล็กเหลือเกินกว่าจะหากันเจอกว่าจะหยิบออกมาสักเล่มกว่าจะได้เปิดอ่านเจอกัน แล้วตรงนี้ผมคิดว่า ถ้ามันจะทำให้คนมาสนใจบทกวีได้มากขึ้น ผมคิดว่า Silence is Violence ก็พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ถ้าให้ผมเลือกกวี 5 คนที่จะแนะนำให้รู้จักกันตอนนี้นะครับ คนแรกนะครับมีอิทธิพลต่อความคิดของผมมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้เผยแพร่งานเขาในรูปแบบของบทกวีเพียวๆ แต่ว่างานของเขามีความเป็นกวีในตัวสูง เขาคือปฐมพรปฐมพร คืองานของปฐมพรปฐมพรเนี่ยลองตัดเรื่องเสียงออกเลยนะครับ เอาซีดีเขาออกมาแล้วก็กางแล้วก็ลองอ่านดู ผมเชื่อว่าด้วยภาษาของเขาการอธิบายสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่ในเพลง มันเพียงพอแล้วที่จะกระตุ้นอารมณ์ของเรา หรือว่ากระตุ้นจินตนาการของเราให้คิดตามเขาไปได้ครับ อันที่2นะครับก็ผมอยากจะยกให้กับศิลปินต่างชาตินะครับคนนี้ชื่อว่าเลโอนาร์ดโคเฮน ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเขาเป็นศิลปินเพลง แต่เขามีผลงานกวีชัดเจน เขา ออกหนังสือมาหลายเล่มนะครับ เล่มที่ผมชอบสุดชื่อ Book for Longing เลโอนาร์ดโคเฮนเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าสนใจ เขาเคยบวชเป็นพระเซน มาช่วงหนึ่งของชีวิต แล้วเขาก็ใช้ปรัชญาเซนนี่แหละ มีส่วนในการ inspire สร้างผลงานที่เรียบง่าย แต่ว่า touching แล้วก็เวลาผมอ่านผมรู้สึก relax ผ่อนคลายครับ 3 เป็นกวีไทยนะครับ ชื่ออุเทนมหามิตรนะครับ อุเทนมีลีลาการใช้ภาษาที่ผมว่ากวนตีนมาก เขาใช้ภาษาที่ยียวนกวนประสาท มีกลิ่นอายของไซไฟ นิยายวิทยาศาสตร์ลึกลับ ไปจนถึง เรื่องที่สะอิดสะเอียน ชวนอ้วกนะครับอุเทนเป็นคนที่เวลาผมอ่านแล้วผมจะรู้สึกมึนเมาไปกับตัวอักษรของเขา แต่ว่ามันก็เป็นการผจญภัยที่สนุกมากเวลาทุกครั้งที่อ่านเขานะครับคนต่อไปนะครับชื่อเชนะครับสการิยามัตยานะครับก็เป็นนักเขียนที่เคยได้รับรางวัลซีไรต์มาแล้ว เขาเป็นกวีที่ทุ่มเทให้กับ วงการกวีด้วยนะครับเขาก็ทำเผยแพร่งานผ่าน Facebook มีทำ Facebook Page ที่ชื่อว่าสาธารณรัฐกวีนิพนธ์เพื่อเผยแพร่ผลงานของกวีท่านอื่นๆ ไปด้วย งานของเชเนี่ยผมว่ามันโรแมนติกมากๆ มันพูดถึงเรื่องของความเป็นมนุษย์อยู่เยอะ อ่านงานของเชแล้วผมก็รู้สึกได้inspiration แล้วก็นอกจากที่เขาทำงานเพื่อตัวเองด้วยครับเขาก็ทำงานเพื่อวงการกวีเต็มที่ด้วยครับ คนสุดท้ายครับผมเป็น กวีที่อยู่ในฐานะของกวี rock and roll แล้วกันนะครับผมคือจิมมอริสันนะครับคนนี้มีinspiration กับผมในวัยเด็ก เพราะว่าความที่ผมเป็นแฟนเพลงของ The Doors ด้วย แล้วก็ได้ลองไปอ่าน Book Journal ของจิมมอริสันด้วยนะครับสไตล์ของผมผมได้สไตล์บางอย่างมาจากเขาเยอะ นั่นคือการเขียนแบบ impulse คือการเขียนโดยไม่มีพล็อตเรื่องชัดเจน แล้วก็ให้สัญชาตญาณดิบนำพาตัวอักษรออกไปจากเรา แล้วบางครั้งก็ช่วงที่ experiment ก็อาจจะมีการใช้สารเคมี มีการใช้สมุนไพรอะไรบางอย่าง ในช่วงที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับเพื่อกระตุ้นความคิด ซึ่งอันตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง chapter เล็กๆในชีวิตเรา ซึ่งจิมมอริสันมีส่วนอย่างมากกับการกระตุ้นจินตนาการของเราในตอนนั้นครับ ผมคิดว่าการทำงาน Silence is Violence ชุดนี้ จะเป็นการเปิดประตูให้กวี กับโลกดนตรีหรือโลกศิลปะอื่นๆ เดินทางมาหากันมากขึ้น มันเป็นการ cross over collaboration นะครับ กวีสามารถไปอยู่กับสื่ออื่นๆได้ กวีสามารถไปอยู่ใน music festival ได้ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี feedback เข้ามาแล้วล่ะ ผมเชื่อว่าในปีข้างหน้า ทุกคนจะได้เห็นผมไปอ่านกวีตาม festival ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น festival ทางศิลปะ หรือ festival ทางดนตรี หรือแม้แต่กระทั่งในไนท์คลับตอนคนกำลังเต้นมึนเมากันอยู่ มันก็เป็นไปได้ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าความฝันของผมเป็นจริง ผมอยากให้วงการกวีคึกคักขึ้น ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีกวีอีกเยอะที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาเผยแพร่ผลงานของเขา และถ้าเกิดอันนี้มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ว่าวีมันเสพง่ายอ่ะมันมาถึงห้องนอนของคุณทุกคนอ่ะมันอยู่ในสตรีมมิ่งดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปแอบหลบอยู่ใน bookshelf เล็ก ๆ ซึ่งก็เล็กเหลือเกินนะฮะ section ของบทกวีมันก็เล็กลงทุกวันด้วย ก็เลยเป็นความหวังเล็ก ๆ ของผมที่จะคิดว่าวงการกวีน่าจะคึกคักขึ้น แล้วก็น่าจะเกิดการ collaboration ระหว่างกวีกับศิลปะแขนงอื่นๆครับ